ปัจจุบันผู้คนพยายามทำทุกวิถีทางในการคิดค้นเทคโนโลยีที่จะตอบโจทย์แห่งความอ่อนเยาว์และวันนี้ด้วยเทคโนโลยีเอชล็อกจาก New Skin, นูสกินนวัตรกรรมในการแก้ไขที่ต้นเหตุความเสื่อมชราด้วยการไขรหัสกลุ่มยีนแห่งความอ่อนเยาว์หรือยุดยีนครัสเตอร์เทคโนโลยีสิทธิบัตรนี้เองที่ทำให้นูสกินสามารถย้อนกลับการทำงานของกลุ่มยีนนี้เทคโนโลยีเอชล็อกจะช่วยให้ความอ่อนเยาว์ปรากฏขึ้นอีกครั้ง จากการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ทำให้คนพบว่าการทำงานของยีนนั้นมีผลกระทบต่อความอ่อนยาวของมนุษย์โดยปกติแล้วร่างกายของเราประกอบด้วยยีนต่างๆมากกว่า25,000ยีนซึ่งเป็นโครงสร้างที่มีการทำงานที่ซับซ้อนและยากที่จะเข้าใจแต่นูสกินสามารถไขความลับของยีนนี้ได้รวมถึงการค้นพบเทคโนโลยีเอ l o ลอกที่มีประสิทธิภาพในการรีเซททำให้ตรวจสอบเอกลักษณ์ของยีนที่เกี่ยวเนื่องกับความอ่อนยาว โดยจะถูกเรียกว่า <dragging> ย <UNKNOWN> ูทีนคลัสเตอร์การที่คุณจะดูอ่อนเยาว์หรือแก่ชรานั้นขึ้นอยู่กับการทำงานของยูจีนคลัสเตอร์ว่าจะสามารถซ่อมแซมตัวเองได้รวดเร็วเท่ากับการถูกทำลายได้มากน้อยเพียงใดอย่างเช่นเมื่อเซลล์ตับของมนุษย์ถูกทำลายด้วยปัจจัยต่างๆมากกว่าความสามารถในการซ่อมแซมผลก็คือ เซลล์ตับจะเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆในทางกลับกันหากเราสามารถรีเซต็ตหรือย้อนกลับการทำงานของยีน <c oughs> ก็จะมีผลให้เซลล์ตับมีความสามารถในการซ่อมแซมได้ดีมากกว่าการถูกทำลายคำ <c oughs> ตอบของความอ่อนเยาว์ไม่ได้จำกัดเพียงแค่เซลล์ต่างๆภายในร่างกายหากแต่เรายังสามารถนำเทคโนโลยีนี้มาใช้กับเซลล์ผิวหนังภายนอกได้อีกด้วยเทคโนโลยีเอสล็อก มีประสิทธิภาพในการคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวพันธและด้วยพันสแดงยีนหรือยีนไมโครชิปที่ลำหน้าของเทคโนโลยีเอชล็อกทำให้เราพิสูจน์การทำงานของยูสยีนคลัสเตอร์ได้จริงเอชล็ H จะทำหน้าที่กระตุ้นการทำงานของยีนความชุ่มชื้นให้มากขึ้นพิสูจน์ได้ด้วยพันสแดงยีนที่ให้ค่าเป็นสีแดงนอกจากนั้นเอชล็อก จะปรับการทำงานของยีนจุดด่างดำให้มีการทำงานน้อยลงโดยจะแสดงผลเป็นสีฟ้าแผานแสดงยีนนี้คือความชัดเจนในประสิทธิภาพของเอชล็ได้อย่างแท้จริงนูสกินเท่านั้นที่สามารถระบุเอกลักษณ์ของยีนต่างๆอีกทั้งยังสามารถรีเซ็ตการทำงานของยูจีินคลัสเตอร์ที่เป็นสาเหตุของความซอมชราด้วยเทคโนโลยีเหนือระดับไร้คู่แข่งนูสกิน จะยังคงพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพาที่พร้อมด้วยเทคโนโลยีเอชล็อกเพื่อเป็นการตอบย้ำความเป็นผู้นำด้านการต่อต้านความเสื่อมชราอย่างแท้จริงการย้อนวัยให้อ่อนยาวกว่าวันวานจะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของจินตนาการอีกต่อไปด้วยเอชล็อก